นี่คือพัดลมหอยโข่ง สองนิ้ว เลขสองอยู่นี่สองนิ้ว เรียกว่าโบโวโบโวภาษาอังกฤษ จะดันสองนิ้ว แล้วก็ขยายมาเป็นสี่นิ้วเพราะอ๋อต้องใช้ท่อสี่นิ้ว ครับ ตรงนี้ก็ผ่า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 แล้วก็ทุบทุบ ให้มันหุบลง รวมมาเป็น มาเข้าสองนิ้ว ครับ นี่คือช่างที่เราไม่ต้องการความเรียบร้อย เหมือนกับ ช่างรับจ้างนะครับ จะเห็นว่า เราทำแบบ แบบมักง่ายเลยนะคือทำไม่ต้องไม่ต้องอะไรเอาเอาไว้ใช้งานจริงๆ อันนี้ก็ ไม่ได้ขัดไม่ได้อะไร เอาไว้ใช้งานครับ โป๊โป๊โป๊แล้วก็ไม่ได้เคาะด้วย ให้ขี้มันอุดควันครับเพราะว่ามันเป็นระบบแค่ควันอะ อย่าให้ควันมันออกมาแค่นั้นเอง ครับอย่าไปคิดมาก แล้วก็ไม่ต้องไปแน่นหนาถึงขนาดทุกเม็ด นี่ก็อ๋อก็เอาซีเมนต์อุด อันนี้เป็นกล่องกล่องแบบนี้แหละที่ตั้งอ่ะนะเพื่อนเพื่อนดูคลิปเก่าก็จะจำได้ ส่วนตรงนี้ก็คือท่อ ใบพัด ก็คือเอาไว้ เร่งควัน ก็ยังไว้เหมือนเดิมแล้วก็ต่อเข้าเตาไปเหมือนเดิมแต่ปลายเนี่ยเดี๋ยวจะต้องต่ออ๋อจะต่อไปคืบกว่าๆ เพื่อให้มันไปใกล้ๆอยู่ใกล้ๆกับท่อนี้ พอเราต่อ พัดลม โบโวแบบหอยโข่ง ดันเข้าไปแล้วก็ใส่ฟืนตรงนี้ ส่วนด้านบน เดี๋ยวด้านบนเดี๋ยวอันนี้อันนี้อ๋อใช้ท่อนิ้วนี่เหล็กเก่า แล้วก็เทปูนช่วยหน่อยแล้วก็เย็บตรงนี้ ติดฝาผนังนี้นี่เย็บไว้ ก็คือรับน้ำหนักหน่อยด้านนู้นด้วย ด้านนี้ด้วย คือรับน้ำหนักไว้ ไม่ได้รับมากมายก็ละรับหน่อยเดียวไว้ก่อนครับ ส่วนด้านนี้ด้านบน ตรง หมวกนี้เราก็สามารถจะหา ตัดแผ่น เหล็ก แล้วก็หลังคานี่ก็ตัดแผ่นเหล็กมาแล้วก็เอาปูน หุ้มทีหลัง ต้องทีนี้ต้องทำแบบแข็งแรงถ้ามันสำเร็จนะ อ๋อก็จะทำเป็นแบบเป็นเหล็กแล้วก็เปิดปิดได้ครับเอาไว้ซ่อมไว้ทำอะไรต่ออะไรงานได้ง่ายไม่ไม่ไม่เอาปูนทั้งหมดแล้ว ไม่เอาซีเมนต์มาหุ้มทั้งหมดแล้ว พอมันหุ้มแล้วเดี๋ยว เวลาซ่อมบำรุงเวลาทำงานมันทำไม่ได้ครับมันต้องมานั่งทุบอย่างเงี้ย สิ่งที่ ควันมันจะออก ควันมันจะออกจากด้านในก็ อาจจะต้องมาทำเป็น ห้อง กั้น กั้นฝาผนังห้องบริเวณนี้ ช่วยสักหน่อย ครับ แต่ต้องปล่อยโล่งๆนี้ก่อนครับต้องดูอาการก่อนว่า มันจำเป็นไหม ถ้าไม่จำเป็น ต้องปิดต้องกั้นอะไรก็ปล่อยอย่างนี้เลย เพราะไฟเรามันพ่นแล้วถ้าไฟมันพ่นแล้วมันไม่น่าจะมีปัญหามาก ครับส่วนตรงนี้ เป็นกำแพงหน้าเตาแล้วก็ให้มันเป็นไปรับน้ำหนักครับ ครับก็ต้องยึดตรงนี้ ข้อสำหรับ สี่เหลี่ยม แล้วก็มาต่อ ท่อกลม ครับ มันไม่ค่อยตรงกันแล้วก็ใช้ปะปะเอา ปะปะเอาพอกเอา นะครับเหมือนข้างบนเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเอาหินเจียตัดตัดแล้วก็ปะนี่ก็ ตัดแล้วก็ปะเย็บปะปะให้มันเป็นม้ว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 นเหมือนเกลียวเลย ม้วนม้วน ม้วนเข้าหากันจบครับ เพราะว่าท่อมันเอียงไงมันไม่ได้องศาจะไปเอาอะสี่ห้าเก้าสิบอะไรมันไม่ได้ มันไม่ได้แล้วมันยากไง ก็เลย มันได้ยังไงไปยังไงปะเลย ไม่สนใจครับ เปลืองหน่อย เปลืองลวดเชื่อมแล้วก็เปลืองเหล็ก เปลืองเวลา แต่ไม่เป็นไรครับเวลาเราไม่ได้ซื้อจากไหนเวลามันมีอยู่ในอากาศ มีอยู่บนโลกมนุษย์เราแล้ว มันก็เท่าเดิมแล้วแหละ ขออย่างเดียวคือต้องทำไง อ๋อก็พยายามทำ ครับก็ขอกำลังใจด้วยนะครับใครจะ ติจะว่าเสียเสียหายก็อย่าว่าเลยนะ เพราะว่างานนี้เป็นงานประดิษฐ์งานสร้างสรรค์ครับ ไม่ได้งานประกวดรางวัลเอาไปสอบ ไปสอบใบขับขี่หรือก็ไปสอบปริญญา ดุษฎีบัณฑิตอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่นะ มันต้องการใช้งาน คือทำแบบเถื่อนๆแบบชาวบ้าน ถ้าอทำได้ชาวบ้านก็น่าจะต้องทำได้ เพราะอทำแบบชาวบ้านไม่ได้ทำแบบ แบบ มหาวิทยาลัยหรือว่าแบบโรงงานขนาดใหญ่ครับ ทำแบบบ้านๆแบบชาวบ้านเป็นปริญญาคือชาวบ้าน นะอ๋อก็คืออาจารย์อาจารย์ก็คือ อาจารย์ชาวบ้านนี่แหละครับ ไม่ใช่อาจารย์มหาวิทยาลัยนะ ไม่ได้สอนนักศึกษา มหาวิทยาลัยแต่สอนนักศึกษา มหาชนครับประชาชนทุกคนครับเป็นลูกศิษย์ได้เลยครับ สิ่งใดที่ ที่จะยกย่องจะให้เกียรติก็ขอขอบคุณ ครับ อ๋อไม่มีอะไรจะ มาแจกเงินแจกทองนะอ๋อแจกความรู้ คือเตา อ๋อพิสูจน์แล้วว่ามันระบบอะมันต้องเผา เอ่ออบ แบบเตาที่เขาทำนั่นแหละแต่มาเสริม อีตรงที่ว่าห้องเผาไหม้แทนที่จะปล่อยให้มันพ่นขึ้นฟ้า อ๋อก็ให้มันพ่นเข้าเตา อันนี้ชัดเจนแล้ว ก็คือไม่ต้องอ้อมไป อบ ไม่ต้องอ้อมไปในห้อง ในห้อง เออ ตรงนี้นะครับห้องอัดควัน ห้องเก็บควันไม่ต้องให้มันมุดเข้าเตาไปเลย ครับ ส่วนถังเนี้ยถ้ามันรั่วมันซึมบ้างเดี๋ยวก็เราค่อยๆปะเอา มันไม่ยากครับ มันก่อแล้วเรื่องปะมันไม่ยากแล้ว ค่อยๆทำไปครับ แล้วก็เทพื้นก็ค่อยๆทำทีหลัง หลังคา มีเวลาก็จะทำทีหลังครับ ทำทีหลังหลังคาเตา ไม่ยาก ครับ แต่อจะไม่ทำเป็นโครงเหล็กใหญ่โตเป็นอะไรอจะทำไปแบบเป็นหมวกเป็นร่ม เป็นหลังคาร่มหมวกกัน แค่นั้น ครับ เก็บได้ เก็บได้เปิดได้ ไม่ใช่ทำเป็นถาวรไม่ทำ ไม่ทำนะครับ จะทำแบบไฮเทคครับเก็บได้ ทำเอาเองไม่ได้จ้างใครไม่ได้จ้างช่างนะครับ มันก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่ง นี่ครับรูปแบบ ส่วนท่ออีกอีกอันหนึ่งเนี่ยอ๋อยังไม่ได้ ยังไม่ได้ต่อ อ๋อยังไม่ได้ต่อตอนแรกว่าจะต่อสองท่อเลยสองท่อเลยแต่ตรงนี้เราก็เป็นท่อสี่นิ้วถ้าเราเอามาอีกสี่นิ้วมันก็เป็นแปดนิ้ว มันก็ดูแล้วมันก็ไม่ได้อะไรมาก ก็เลยยังไม่ต่อนั่นแหละ จะได้งานน้อยหน่อยตรงนี้จะได้เสร็จ ถ้าเสร็จตรงนี้ทดลองแล้วถ้าไฟมันลุกมันพ่นเข้าเตาได้ แล้วก็มีเหลือช่องบนหัวเตาแล้วก็ไว้เติมเหมือนเดิมครับ แต่อจะต้องทำเป็นเหล็กสำหรับพาดด้านบน สำหรับไว้ยืน ใส่ไม้ฟืนได้ ครับ จะต้องทำพิเศษขึ้นมาเพื่อว่าเผื่อเผื่อหลังคาเตามันยุบหรือมันพังอะไรนะครับ มันก็ไม่สามารถจะทำให้คนร่วงได้ ก็ทำเป็นบันได ทำเป็นบันไดพาดแล้วก็ยึดทางหน้าเตานี้ยึด ยึดเคียง สำหรับยึดเตาไว้ไม่ให้หล่นไม่ให้พังได้นะครับรับน้ำหนักของคนที่จะไปยืน ครับอันนั้นก็จะต้องทำเพราะว่า ทางขึ้นอไม่มี ทางขึ้นหลังคาเตาเนี่ยแต่เราต้องขึ้นบ่อยๆอต้องเอาบันไดมาพาดเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวจะต้องทำเป็นบันได ทำเป็นบันไดแล้วโค้งไปถึงหัวเตานั่นนะโค้งไปใส่อะไรต่ออะไรได้ ครับ ครับ ต่อไป ต่อไปต้องทำอยู่แล้วครับ มันมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าไม่ทำ ก็ไม่สามารถจะมาเดินอยู่บนหลังคาเตาได้ตลอดเพราะว่าปูนถ้าเกิดมันโดนความร้อนนานๆอย่างที่ คุณเอสว่านะ มันก็อาจจะพังได้รับน้ำหนักเพราะว่าเหล็ก มันอ่อนปูนมันเสื่อม ตอนแรกนี้มันอาจจะยังไม่เสื่อมเผาครั้งแรก แล้วก็ไม้ในเตาก็ยังไม่คลายความร้อนเต็มที่ แต่ต่อไปมันเผาทุกวันทุกวันทุกวัน ปูนมันก็ป่นเหล็กมันก็กรอบ รับน้ำหนักได้ไม่ดีเท่าเดิมแล้ว แต่ อันนั้นมันไม่ใช่ปัญหาที่จะแก้ไม่ได้ปัญหาแก้ได้ก็คือว่าเราทำเป็นบันไดทำเป็นเหล็กสำหรับเดินขึ้นไปเลยต่างหาก เดินขึ้นไปต่างหาก ครับ นี่คือการต่อ การต่อแบบ ยังไม่ได้เอาน้ำมาเลย เดี๋ยวเอาน้ำมาราด ท่อนี้ก็เหมือนเดิมครับ ยังใช้ ระบบปิดได้เหมือนเดิมก็คือเอาฟืนใส่ได้เหมือนเดิม ส่วนหลังคาเตาตรงนี้บริเวณนี้ เดี๋ยวจะมาทำมันเหล็ก เป็นเหล็กบริเวณนี้ แล้วทาบมาตรงนี้แล้วก็ รับน้ำหนักสองข้างแล้วก็รับมนุษย์ ยึดเตาเพิ่ม ต่อไปมันจะเหล็กอีกชั้นหนึ่งยึดเตาเพิ่มแล้วก็ทำเป็นบันได ทำเป็นเหล็กสำหรับเดินขึ้นมาใส่ฟืนได้ เราก็จะวางฟืนวางไม้ได้นะครับแล้วก็เอามาเติมคอยเติม ช่องนี้มันจะต้องเติม ตามหลักแล้ว ยังไงก็ต้องเติมช่องนี้พอเติมไฟเติมไม้ฟืนเสร็จปุ๊บควันมันจะขึ้นแต่ตอนยังไม่เติมเนี่ยคือข้างในมันร้อนแล้วอุแล้วเป็นเปลวแล้วมันก็จะไม่มีควันเลย พอเราเติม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 แค่นาทีเดียวเนี่ยควันจะเริ่มขึ้นเลย ห้านาทีนี่ควันขโมงเลยห้านาทีสิบนาทีเพราะฉะนั้นแค่นาทีเดียวควันยังไม่ทันขึ้นแล้วก็ปิดเลย ตึบ พอปิดตรงนี้เป็นทรายเดี๋ยวเดี๋ยวทำเก็บไอ้ขยะออกก็คือสะอาดเป็นทรายกบปุ๊บควันไม่มีเลย ถามว่าควันไม่มีแล้วไฟดับไหมมันไม่ดับเพราะว่าอะไร เพราะว่านี่ไงปล่อง คือปล่องมีสองปล่องก็จริงแต่เราออกแค่ปล่องเดียว ออกแค่สี่นิ้ว พอสี่นิ้วออกมาปุ๊บวิ่งไป วน ตรงนี้ที่เห็นเป็นแฉกแฉกแฉกเนี่ย ไม่ใช่ศิลปะนะแต่เป็นการปะ เดี๋ยวตัดออกครับ ตัดออกแล้ว ให้มันโค้งมนไปลงไป ลงไปนู่นลงไปท่อล่าง ท่อนู้นก็คือหมุน เอ่อวนเข้าเตาแต่มันไม่วนเข้าเฉยๆมันมีพัดลมดัน พัดลมแทนที่จะเอาพัดลมธรรมดานู่น ไม่เอาแล้ว เอาโบโวเอาพัดลมหอยโข่ง ดันใส่ท่อแล้วเราสามารถมีกาน้ำมัน บริเวณตรงท่อเฉียงสี่ห้านี้ได้แล้วก็ใส่ไม้ฟืน ใส่ไม้ฟืนใส่เชื้อไฟ คือเชื้อเพลิงดิบ เชื้อเพลิงดิบบวกกับน้ำมันด้วยสองระบบ เพื่อจุดไฟในห้องนี้ในห้องเผาเผาไหม้ขนาดเล็กในห้องเผาไหม้ขนาดเล็กนี่เพื่อพ่นแก๊สเข้าเตาเลยตั้งแต่ตอนแรก ไม่ต้องรอไม่ต้องไปนั่งจุดก่อไฟแล้วไม่เอาไม่ไม่ก่อเพราะก่อรู้สึกมันยากแล้วก็ควันด้วย ถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะ ไฟมันแลบเข้าเตา ถ้าแลบเข้าเตาปุ๊บมันจะไปเผาควันควันที่จะถอยออกมาเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ถอย แล้วก็เราก็จะต้องทำ เขาเรียกว่า ประตู ทำประตูยังไงก็เดี๋ยวต้องค่อยๆวินิจฉัยดู ครับส่วนบนหัวเตาที่เราตัดออกเนี่ยบนแท้ง เราตัดออกเนี่ย เดี๋ยวออกก็จะต้องทำปูนตรงนี้ทำซีเมนต์งี้แล้วก็ทรายใส่แล้วก็ทำฝาลักษณะนี้อีกหนึ่งอัน แล้วมาครอบตรงนี้นี่ ครอบปิดอย่างนี้พอละ บนแท้งนี้ก็ครอบปิดเอาอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องออก คือครอบปิดเอาเหมือนกันเหมือนเดิม แต่เราเทปูนเลย เทปูนทับบนนี้ ทำเป็นเอ่อเทปูนแล้วก็ เอาเขาเรียกว่า เอาทรายใส่แล้วปิด ครับ มันก็จะทำให้ ทำให้ควันไม่ออก แล้วก็ถ้าเกิดแรงดันมันมากเกินไปมันก็สามารถเผยอออกมาได้ ก็ไม่มีปัญหา ครับเราทำเผื่อละเผื่อขาดเผื่อเกิน ครับ คนจะบอกว่าถ้ามันเกินแล้วมันระเบิดไหมมันระเบิดถ้ามันระเบิดไอ้นี่มันกระเด็นขึ้นเหมือนเหมือนเหมือนขวดเป๊ปซี่อะไรเราคายฝาแล้วมันจะปุ้มระเบิดขึ้นนะนี่เราก็ปึ้มแล้วก็หงาย นะถ้ามันเกินนะ แต่มันไม่น่าจะถึงขนาดนั้นหรอกไฟมันก็แลบเข้าเนี่ยอยากให้มันแลบเข้านี่ให้ดู ถ้ามันแลบก็แลบเข้านี่ดีกว่า เพราะนี้เรามีพัดลมอยู่แล้วพัดลมเราเป่าเข้าพอเป่าเข้าหนักๆไปปุ๊บควันมันวน เข้าสองนิ้วแต่มันจะเข้าแรงกว่าไงพอเข้าแรงกว่ามันต้องสวนออก ทีนี้ระบบ ระบบไม่ให้เราไม่ให้สวนก็คือเราต้องปิดให้หมด นะต่อไปก็ปิดให้หมดแต่แต่ไม่ปิดแบบเก่าแล้วจะปิดให้มันแลดูดีให้มันดีอ่ะ ให้มันง่ายแล้วก็สะดวกด้วยคือบาเป็นบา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 น ประตูปิดปิดแล้วก็เปิดออกได้แล้วปิดปิดปิด ครับอันนี้เรียกว่า สามารถ ถอดประกอบได้ง่ายนะครับทำถอดประกอบได้ง่าย เพื่อ เพื่อการซ่อมบำรุง แหมไม่รู้กล้องมันตรงหรือเปล่าเลยเนาะ ไม่ได้ดูหน้ากล้องเลยครับ นี่คือขั้นตอนของวันนี้ที่ทำนะครับ ขั้นตอนที่เราเพิ่มเติมเราทำก็ เกือบเป็นรูปธรรมเยอะแล้วเดี๋ยวต่อไอ้นี่เสร็จก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ยเสร็จแล้วจะเปิดดูถ่านสักหน่อยว่า มันไหม้ไปเยอะไหมไม้อะ ไหม้เยอะไหม้น้อย แล้วอจะเอาไอ้ไม้เล็กๆอ่ะตัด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 แล้วก็ใส่เตาด้วยสั่งเลื่อยมาแล้วเลื่อยไฟฟ้า ไม่ไม่เอาไอ้เลื่อยยนต์เอาเลื่อยไฟฟ้าครับมาหั่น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 ทำให้มันเท่ากัน จะได้เรียงในเตาได้ดีขึ้นว่างๆออกก็นั่งอยู่ตรงนี้ก็เรียงเรียงตัดเป็นท่อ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 น ครับ ไม่ไม่งั้น มันไม่มีระเบียบมันไม่เท่ากันการเรียงฟืนข้างในมันก็เรียงแบบ มันไม่แน่นอ่ะมันเสียดายนะ แล้วก็ความร้อน การถ่ายเทความร้อนฟืนแต่ละดุ้นไปถึงกันเนี่ยมันไม่มี เพราะว่าไอ้ไม้ที่มันอยู่ใกล้ถังเหล็กท่อไอ้ไอ้ถังสองร้อยลิตรเนี่ยมันจะร้อนที่สุดใช่ไหมพอร้อนปุ๊บมันก็จะถ่าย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 เอาความร้อนไปด้านข้างไปรอบตัวแล้วก็ถ่ายขึ้นบนถ่ายขึ้นบนเนี่ยความร้อนมันจะสูงกว่าด้านบนเนี่ยเพราะฉะนั้นด้านร้อนร้อนบนแต่ออกลับไม่มีไม้ไงไม้มันไม่เต็ม ที่จริงถ้าหลังคาเตาเนี่ยเราเปิดได้นะเราทำเป็นช่องกลมๆใหญ่ๆ เท่าถังน้ำมันเนี่ยแค่แค่เหมือนถังน้ำมันเนี่ยแถงแดงแดงเนี่ยฝาเนี่ยเราทำฝาแบบนี้เลยแล้วก็เปิดปิดตัวนู้นได้เพราะเวลาเข้าไปในเตาแล้วก็เปิด เปิดหัวเตาเสร็จปุ๊บเอาพัดลมดูดอากาศวางปุ๊บดูดอากาศขึ้นปั๊บเป่าเข้าดูดขึ้นแล้วก็ ไม่ร้อนแล้วไม่อึดอัดเวลาเก็บถ่านนะครับ สบายเลยแล้วก็เวลาเรา จะเติมฟืนเติมไม้บนหัวเตาให้เต็ม แล้วก็เอาแหย่ แหย่ฟืนมาจากบนหัวเตาได้เลยไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปแหย่ในเตาแล้วครับขึ้นไปบนหัวเตาครับ ส่วนเหล็กเหล็กที่จะวางสารบนหัวเตาอีกชั้นหนึ่งนะครอบอ่ะ อ๋อก็จะทำอีกชั้นหนึ่งเป็นเหล็กโดยตรงเลยไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวพื้นเตานะครับให้มันรับน้ำหนักถ่ายไปข้างนอก ไม่ต้องไม่ต้องเกี่ยวกับพื้นเตา ครับ แล้วต่อไปถ้ามันแข็งแรงมันดี work แล้วก็เราก็อาจจะเจาะเย็บ เย็บกับเตาก็ได้ แต่มันเย็บยากแล้วเพราะว่าเอาปูนซีเมนต์เททับเหล็กไปหมดแล้วไงครับ มันเย็บยากแล้วมันก็ไม่เป็นไรขอให้เราหุ้มไปอีกชั้นหนึ่งนะ หุ้มเพื่อเพื่อเราจะเดินไง เพื่อเราจะเดิน เราจะทำงานทำอะไรต่ออะไรได้เลยบนหัวเตา เตานี้เป็น เตาที่เราค่อยๆประดิษฐ์ได้แล้วเพราะฉะนั้นเราประดิษฐ์เองเราประดิษฐ์ไปเรื่อยๆทำเองครับ ขออย่างเดียวขอให้ควันไม่มีเท่านั้นแหละหลักใหญ่ๆ ส่วนรายละเอียดประกอบต่างๆเนี้ย ที่อทำอะ อ๋อก็เชื่อว่าคนที่ดูคลิป นะครับดูรายละเอียดอย่างจริงจังเนี่ยสามารถเอาไปทำกันได้เลย ครับไปทำกันได้นะครับไม่ต้องไปจับมือสอน ทำกันได้เลยเพราะอ๋อเห็นแล้วเอ้ยทำให้เห็นแล้วว่าเนี่ย อ๋อไม่ใช่ผู้วิเศษหรือว่าคนเป็นช่างฝีมือเก่งนะถึงทำได้อ๋ออ๋อเป็นช่างนี่มันไม่ใช่ นะครับถ้าไปคิดอย่างนั้นนะเสร็จเลย อ๋อเกิดมาก็ ไม่ได้เอาอะไรติดตัวมาหรอกเรียนก็ไม่ได้เรียนเรียนเรื่องไอ้ช่างเนี่ยช่าง ช่างเหล็กช่างปูนช่างไม้ช่างอะไรเนี่ยไม่ได้เรียนสักนิดนึง แต่ทำไมทำได้ นะไม่ได้เอ่ยอ้างว่าเป็น ผู้เก่งกล้านะแต่ทำได้ ก็คืออยากให้คนอื่นก็ทำได้เหมือนกันครับ ทำได้เหมือนกันนั่นคือการให้กำลังใจกันแล้วก็ ให้พลังด้วยว่าคุณก็ทำได้ครับต้องทำได้จริงๆ ก็อย่าลืมให้กำลังใจอกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ